วันนี้นะครับเรามาแอบดูสีนวลนอนนะครับ นอน นอนกับน้องภูนะครับ หลับ ตื่นซะ ง่าย นวล นอนกับน้องภูเป็นไงบ้าง สบายเลย อัปเดตนะครับอัปเดต เข้าไปใกล้ๆนะครับ ทักทายคุณผู้ชมหน่อยสิ นวล โอ้จ้องอยู่เลยครับ อ้าวไม่กวนแล้วนอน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  นอนต่อ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ